สาธุชนผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพระพุทธศาสนาทุกท่าน คลิปนี้เป็นตอนที่ 4 ที่คนห่มเหลืองโปรยเงินด้วยความสิ้นคิด ได้พูดออกคลิปแก้ตัว ยิ่งออกคลิปแก้ตัวนี่มันยิ่งบาปเพิ่มนะ <laughs> เพิ่มบาปให้กับตัวเองเพราะความเท็จ หลวงพ่อจับใจความได้ว่า หนึ่งก็เน้นที่ศาสนาคือคน คือการนับถือคน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สองมาพูดถึงว่า แก้ตัวว่า สุนัขตะลิชิวีมีคนนับถือเยอะแยะ สาม ไม่ได้ห้ามเรื่องการกราบเจดีย์นะ จะไปกราบ ไก่ หรือเจดีย์ก็เชิญ นี่เห็นไหม ปากจับจ้วงเจดีย์ว่าเป็นไก่ เปรียบเทียบผิด เป็นการทำกรรมซ้ำนะ เนี่ยหลวงพ่อมาเตือนนะ ยิ่งแก้ตัวยิ่งเพิ่มกรรม เป็นอุปถาของพระพุทธเจ้าถึง3 ปี ที่เศรษฐีโปรยเงินน่ะพูดน่ะ ว่ามีสาวกมากมายไม่ใช่ ไม่มีหรอก <coughs> มีความเห็นผิดอยากแสดงฤทธิ์เหมือนกับแก๊งเชื่อมจิตอ่ะ แล้วก็หัวรุตริ ก็เหมือนกับแก๊งโปรยเงินนี่แหละ นะ อยากแสดงฤทธิ์ อยากมีพระธาตุ อยากอวดต่างๆ ในข้อหนึ่ง ที่บอกเน้นที่ศาสนาไม่ได้เน้นที่คน นะเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูตอนท้ายคลิป <laughs> นั่นเน้นที่คนแบบไหน ก็มันเน้นที่คนนับถือมันน่ะ มันได้เน้นที่ความเมตตาให้กับคน มันเน้นที่คนที่นับถือมันมันถึงจะช่วยมันจะให้เงิน อยากให้คนสิ้นคิดเนี่ยโปรยเงินเนี่ยทราบด้วย มี3สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ หนึ่งคือความถูกต้อง ความถูกต้องนี่หมายถึงกฎหมายบ้านเมืองและก็ รวมถึงพระวินัยด้วยนะคือทุกอย่างที่มันถูกต้องอ่ะ ไม่ใช่สร้างบาปที่เป็นกุศลเนี่ย คือความถูกต้อง สองเน้นที่ความจริง ความจริงเนี่ยคือการจับจ้วงก็คือการจับจ้วง จะมาแก้ตัวยังไงออกคลิปแก้ตัวยังไงก็ไม่ได้ความจริงคือความจริง คุณคิดว่านักปราชญ์เนี่ยที่เขามา แนะนำคุณเนี่ยโง่นักเหรอ นะมีคุณฉลาดอยู่คนเดียวนะ ชาวพุทธที่เขาฟังเนี่ย ไร้สติปัญญาทุกคนนะสิ้นคิดหมดทุกคนนะไม่ใช่นะ <laughs> มีสิ้นคิดอยู่สั้นๆมีแค่กลุ่มเดียวอะ กลุ่มเล็กๆนะ กลุ่มเท่ากับกลุ่มน้องในนั่นน่ะ ก็จะรับผลกรรม ตามการจับจ้วงต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ อันนี้ครบเลยนะ มันบิดเบือนพระรัตนตรัยครบเลยเดี๋ยวหลวงพ่อจะว่าเป็นตอนๆให้ฟัง นะ ยิ่งพูดก็จะเอามาว่าอีก จะประกบคลิปให้ครบเลย ประกบไปเรื่อยๆ <laughs> อาจจะมากกว่าน้องในก็ได้ อันนี้เขาไม่ได้นับถือ ไม่ได้เน้นศาสนาที่คนนะ เขาเน้นศาสนาที่พวก มีคลิปหลักฐานชัดเจนเดี๋ยวไปดูท้ายคลิป เป็นคำพูดของเขาเอง อันนี้คำว่าศาสนานี่คืออะไร ศาสนาไม่ได้เป็นที่คนอย่างเดียว ที่เป็นสากลองค์ประกอบของศาสนาทุกๆศาสนา ต้องมีองค์ประกอบด้วยประการ4อย่าง ทุกศาสนาเลยต้องมีองค์ประกอบ4อย่าง ก็หนึ่ง ต้องมีผู้สอนที่เรียกว่าศาสดา สอง ต้องมีคำสอน ของพระศาสดา สาม ต้องมีสาวกหรือผู้ติดตามเชื่อฟัง ตัวศาสดาเนี่ย ของพุทธศาสนาเราคือพระพุทธเจ้า คำสอนก็คือปริยัติ สาวกก็คือพระสงฆ์ หรือพุทธบริษัทสี่ ยังไม่พอนะ ยังต้องมีข้อสี่ข้อสุดท้าย สี่คือสถานที่นับถือของศาสนาแต่ละศาสนา ยกตัวอย่างของสามศาสนาใหญ่ คือยิว คริสต์ และอิสลาม ก็คือกรุงเยรูซาเล็ม พุทธศาสนาเหมือนกัน สังเวชนียสถานก็คือสถานที่สำคัญ เพราะฉะนั้น การที่คนห่มเหลืองสิ้นคิด ไม่คิดก่อนพูด ไปจาบจ้วง แล้วยังมันอวดฉลาด ว่าอย่าอ่านแต่พระไตรปิฎกอย่างเดียว ให้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ด้วย มันจะเป็นคนโง่เขลา โง่มากๆ <laughs> นี่มันว่าตัวเองก็บอกว่า
คิดเอาอะไรมาพูดครับ
เอาปาก พวกที่ด่ากูไม่ได้ศรัทธากูนะ กูว่าช่วยมันไม่ได้เพราะมันไม่ศรัทธา คนที่ศรัทธาเท่านั้นที่กูจะช่วยได้ กูก็ไม่ให้ค่าหรอกเพราะมันไม่ศรัทธากูไง กูจะไปห่วงมันทำไมเนาะ เจอหน้ากันก็ชัดกันแค่นั้นแหละ <laughs> พร้อมบวก
ท่านพิจารณาเอาเอง ว่าสมควร ที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สมควรเรียกว่าภิกษุ หรือไม่ สมควรเรียกว่าพระ หรือไม่